はい、皆さんこんにちは、私はซันเดย์โซริยาซันครับผมกลับเข้าสู่เกม pso ทู New Genesis นะครับ และในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาพูดถึงรายละเอียดของตัวกิจกรรม collab กันระหว่าง pso ทู New Genesis กับ Sonic the Hedgehog นั่นเองนะครับ ก็เป็นกิจกรรม collab กันทุกปีนะ ซึ่งก็จะเริ่มจากส่วนที่เป็น Limited Task ก่อนกันละกันนะครับ หรือก็คือเป็นในเรื่องของงานจำกัดระยะเวลาที่เราก็สามารถดูจากในเกมได้เลยนะครับ ก็ทำการไปได้เมนู task ขึ้นมา จากนั้นก็มาดูส่วนที่เป็นเรื่องของตัว Limited นะครับ ซึ่งก็จะเป็นงานสองตัวนี้อ่างานสองตัวนี้นะครับ คืองานชุดแรกของตัวกิจกรรมในครั้งนี้นะ ซึ่งสำหรับกิจกรรมในครั้งนี้จะมีการอัปเดตตัว Limited Task นะครับ มาในทุกๆสัปดาห์ แล้วก็ในแต่ละแต่ละสัปดาห์นั้นจะมีระยะเวลาให้ทำเนี่ยสองสัปดาห์ด้วยกันนะครับ ก็คืออย่างเช่นเซตแรกนี้จะเป็นตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กันยายน จนกระทั่งถึงวันที่ สิบห้า กันยายน สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ก็คือจะเป็นสองตัวนี้เลย ซึ่งเราก็ต้องทำอะไรให้ผ่านก่อนถึงจะมีการปลดล็อกที่สองออกมานะครับ ซึ่งงานแรกนะครับบอกว่าให้เราทำการชวนเพื่อนนะครับให้ได้ให้อย่างน้อยๆเนี่ยสามชื่อด้วยกัน ก็คือให้เราไปหาเพื่อนเนี่ยอย่างน้อยๆสามคนเท่านี้ก็ถือว่าเป็นการผ่านตัวงานแล้ว แล้วก็งานนี้ถ้าใครที่มีการอ่ามีการอยู่ในมี list เพื่อนเนี่ยเกินสามคนอยู่แล้ว ตอนที่เราเข้ามาในเกมมันจะผ่านทันทีเลยนะครับ ส่วนของรางวัลก็คือจะเป็นไอเทมตัวนี้จะเป็น N Grand Success บวก สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือจะเป็นไอเทมที่ใช้สำหรับในการเพิ่มโอกาสตีบวกติด Grand Success เนี่ยเพิ่มให้อีก สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ โอเค อันนี้ก็เป็นของรางวัลนะ ถัดมานะครับงานที่สอง งานที่สองบอกว่าให้เราพาเพื่อนนะครับอย่างน้อยๆหนึ่งคนเข้าร่วมปาร์ตี้ จากนั้นเนี่ยก็ไปผ่านเรื่องของตัว Urgent Quest นะครับ ก็คือให้เราพาเพื่อนเนี่ยอย่างน้อยๆหนึ่งคนเข้าร่วมปาร์ตี้ก่อน จากนั้นก็ไปผ่าน Urgent Quest Quest ไหนก็ได้นะ เราก็จะผ่านในเรื่องของเงื่อนไขกันแล้วนะครับ ของรางวัลก็คือจะเป็นไอเทมตัวนี้จะเป็นบัตรสแตมป์นะครับ บัตร เอส ที เทรุสุโอเคก็คือจะเป็นสแตมป์ลายนี้นั่นเองนะครับ ใครที่อยากได้ลายสแตมป์ลายนี้เนี่ยก็ต้องมาทำในเรื่องของงานตัวนี้นะ ซึ่งสำหรับงานสองตัวนี้บอกไปว่าจะให้เราทำได้จนถึงวันที่ สิบห้า กันยายนนะครับ แล้วก็ในสัปดาห์ต่อไปก็คือจะเป็นในวันที่ แปด กันยายน ก็จะมีการอัปเดตงานใหม่มาอีกเซตหนึ่งด้วย ซึ่งกิจกรรมในครั้งนี้จะมีการอัปเดตทั้งหมด สาม เซตด้วยกันนะครับก็อันนี้จะเป็นเรื่องของเซตแรกนะ แล้วก็ถัดมาเซตที่สองนะครับ อันนี้ขอพูดเลยกันละกัน ก็คือจะเป็นกิจกรรมแคมเปญที่เป็นในส่วนของปาร์ตี้ จะเป็นตั้งแต่วันที่ แปด กันยายน ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ จะมีเงื่อนไขที่ว่าให้เราเข้าร่วมปาร์ตี้นะครับตั้งแต่ สอง คนขึ้นไป แล้วก็ไปผ่าน Urgent Quest Quest ไหนก็ได้ เราจะได้รับไอเทมที่เป็นตัว N Augmentation Success Rate บวก ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือตัวไอเทมหลอดทับออฟที่แบบเพิ่มโอกาสติด ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ถัดมางานที่สองของตัวนี้ก็คือให้เราทำการพิมพ์ข้อความลงในช่องแชทปาร์ตี้อย่างน้อยหนึ่งครั้งนะครับ ซึ่งก็คือให้เราทำการเปิดหน้าแชทขึ้นมา แล้วก็มาดูส่วนตรงนี้นะครับด้านล่างขวา แล้วก็เลือกเป็นเรื่องของปาร์ตี้ก็คือทางเร็วในปาร์ตี้เนี่ยเราแค่ทำการพิมพ์ข้อความครับพิมพ์ข้อความอะไรไปก็ได้ครับหนึ่ง สาม สี่ ห้า หกอะไรเงี้ยมันก็ถือว่าเป็นการผ่านในเรื่องของเงื่อนไขแล้ว แต่ว่าเงื่อนไขตัวนี้งานตัวนี้จะมาอีกทีนึงก็คือจะเป็นในสัปดาห์ที่สองนะครับโอเคนี่ก็คืออ่าในเรื่องของตัวเงื่อนไขนะส่วนของรางวัลก็คือจะเป็นเรื่องของตัวสแตมที่เป็นโซนิกกับอาร์มี่แบบคอนเกรสนั่นเองนะครับก็ถ้าต้องการเนี่ยก็อย่าลืมมาเล่นในช่วงเวลากิจกรรมกันด้วยนะแล้วก็ถัดมานะครับในสัปดาห์ที่สามก็คือจะเป็นกิจกรรมในเรื่องของตัวทีมจะเป็นตั้งแต่วันที่ สิบห้า กันยายนไปจนถึงวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับก็จะมี Limited Task เซตที่สามมาซึ่งเซตนี้มันบอกว่าให้เราทำเรื่องของตัวเข้าร่วมทีมก็คือถ้าหากว่าใครที่แบบอยู่ในทีมอยู่แล้วก็จะผ่านเงื่อนไขทันทีนะครับส่วนของรางวัลก็คือจะเป็น Enhancement Success Rate บวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือจะเป็นในเรื่องของไอเทมที่เพิ่มโอกาสติด Get Success เนี่ยเพิ่มไปอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับแล้วก็ถัดมาก็คือจะเป็นงานที่สองของช่วงที่สามจะให้เราเข้าร่วมปาร์ตี้กับทีมอย่างน้อยหนึ่งคนแล้วก็ผ่านเรื่องของตัว Urgent Quest นะครับคือเงื่อนไขอ่ะเหมือนกับของงานตอนแรกนี้เลยนะแต่เปลี่ยนจากว่าจากชวนที่เพื่อนใช่ไหมอันนี้ก็เป็นเรื่องของตัวทีมนะครับส่วนของรางวัลก็คือจะเป็นสแตมลายโซนิกกับเทลแบบจอยนั่นเองนะครับก็คือจะเป็นของรางวัลสแตมในสัปดาห์ที่สามก็อย่าลืมมาทำกันด้วยกันแล้วกันนะครับกิจกรรมส่วนต่อไปนะครับก็จะเป็นเรื่องของ Login Bonus กันบ้างแล้วก็ทำการเปิดหน้าเมนู Login Bonus ขึ้นมาซึ่งตอน Login Bonus นะครับมันจะแบบปกติอันนี้แล้วก็จะมีแบบ Limited ที่เป็นของกิจกรรม Collab กับ Sonic ในครั้งนี้อยู่ด้วยนะครับซึ่งสำหรับการ Login Bonus นั้นจะเริ่มนับตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กันยายนไปถึงวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับก็คือจะมีระยะเวลาให้เนี่ยทั้งหมด สี่ สัปดาห์แต่ว่าตัวกิจกรรม Login นะครับจะให้เราทำการ Login แค่ เจ็ด วันก็พอแล้วนะก็คือใน สี่ สัปดาห์นี้ขอแค่ Login มาให้ครบ เจ็ด วันก็ถือว่าได้รับของรางวัลทั้งหมดกันไปแล้วนะครับโอเคแล้วก็ของรางวัลมีอะไรบ้างก็เริ่มจาก login วันแรกนะครับก็คือจะรับเรื่องของตัวสแตมที่เป็น Sonic Good นะครับก็คือจะเป็นสแตมอะไรนี้เลยอันนี้เป็นสแตมจากวันแรกนะแล้วก็ถัดมานะครับวันที่สอง วันที่สองเราจะได้รับสแตมด็อกเตอร์เอ็กแมนแล้วก็จะเป็น Perfect อันนี้นะครับนี่คือสแตมของวันที่สองนะแล้วก็ถัดมาวันที่สาม วันที่สามเนี่ยจะได้รับเรื่องของตัวบัตร Salon Free Pass มาหนึ่งใบนะครับแล้วก็ถัดไปวันที่สี่ วันที่สี่ก็คือจะเป็นสแตมเอมี่ที่เป็นแบบ Hello อันนี้นะครับนี่คือสแตมของวันที่สี่นะแล้วก็ถัดมาวันที่ห้า วันที่ห้านะครับเราจะได้รับตัว เอส จี สามสิบ เอส จี เป็น ticket นะครับจำนวนหนึ่งใบแล้วต่อไปวันที่หกเราจะได้รับตัว อาร์ Sonic อาร์ อะไรนะ Sonic Peach ก็คือจะเป็นอาต่างหูลูก Sonic อันนี้นะครับแล้วก็วันสุดท้ายก็คือจะเป็นรองเท้า Sonic อันนี้นะครับซึ่งสองอันสุดท้ายเนี่ยจะเป็นเรื่องของ accessory นะส่วนวันที่ หนึ่ง สอง กับ สี่ จะเป็นสแตมวันที่สามเป็นบัตรซาลอนและวันที่ห้าจะเป็นเรื่องของตัว สามสิบ เอส จี นั่นเองนะครับนี่คือกิจกรรมส่วนที่เป็นในเรื่องของตัว Login Bonus อ่าแล้วก็ถัดมานะครับกิจกรรมต่อไปก็คือจะเป็นกิจกรรมที่ให้เราใช้เรื่องของตัวแต้ม เอ ซี นะครับก็คือเป็นการใช้งานในเรื่องของตัวแต้ม Arcade จะให้เราใช้งานเรื่องแต้ม Arcade นะครับตั้งแต่ตอนนี้ก็คือจะเป็นตั้งแต่วันที่หนึ่งกันยายนเลยไปจนถึงวันที่ยี่สิบเก้ากันยายนก็คือจะเหมือนกับกิจกรรม login นะครับเป็นระยะเวลาสี่สัปดาห์ซึ่งในช่วงสี่สัปดาห์นี้ขอแค่มีการใช้งานตัวแต้ม เอ ซี ภายในตัวเกมนะครับทั้งหมด สองพัน เอ ซี ห้าพัน เอ ซี หรือว่า หมื่น เอ ซี เนี่ยครบจำนวนแล้วก็จะได้รับของรางวัลกันไปนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าหากผมจะทำการใช้งานแต้ม เอ ซี จากตัว เอ ซี Shop นะครับ ไหนดูซิ อ่ะแล้วก็ทำการเปิดหน้า เอ ซี Shop ขึ้นมานะครับ ซึ่งนอกจากตัวกิจกรรม Sonic แล้วเนี่ย มันจะมีกิจกรรมส่วนอื่นอยู่ด้วย อย่างเช่น มันจะมีการขายแพ็กเกจแบบพิเศษนะครับ ก็คือจะเป็น Premium Set สามสิบ วันที่จะมีของแถม แล้วก็มีแบบ สามสิบ วัน เอ้ย แบบ เก้าสิบ วันอยู่ด้วย ก็คือถ้าหากว่าเรามีการซื้อเซตนี้ไป ก็จะได้รับเรื่องของรางวัลที่เป็นเรื่องของตัวสแตมอีกอันนึงด้วยนั่นเอง ซึ่งอันนี้เป็นกิจกรรมที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับ Sonic นะ แต่ว่าขอพูดถึงไว้หน่อยกันละกัน ซึ่งผมก็จะซื้อเซตนี้ให้ดูกันนะครับ ก็คือจะเป็นเซตที่เป็น Premium Set จำนวน เก้าสิบ วัน ที่จะได้รับเรื่องของตัว N R ตัวอะไรนะ ตัว Augmentation ด้วยก็คือจะเป็นหลอดที่เพิ่มโอกาสติดการทำ off ห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็ได้รับสแตมเอมิเลียด้วยนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมทำการซื้ออันนี้มานะ ซึ่งจะมีมูลค่าเนี่ย สามพันสามร้อย เอ ซี ซึ่งตัวกิจกรรมนะครับบอกว่าถ้าเรามีการใช้ครบ สองพัน เนี่ย ก็จะได้รับของรางวัลกันแล้วอ่ะเดี๋ยวเราลองดูกันนะครับทำการกดตกลง แล้วก็ทำการซื้อมา อ่ะตอนนี้ก็ตอนนี้ก็ถือว่าผมจะมีการใช้งานตัวแต้ม เอ ซี ไปแล้ว สามพันสามร้อย ซึ่งมันก็จะได้รับของรางวัลที่เป็นส่วนของ สองพัน เอ ซี กันแล้วนะครับ ไหนดูซิแล้วก็เปิดหน้าเมนูที่เป็น System แล้วก็เลือกไปที่ Campaign Item นะครับ แล้วก็เลือกไปเลย มันน่าจะมี Campaign Item ที่มีการใช้แต้มเนี่ยครบ สองพัน นี่อยู่นะครับอันนี้ไงเห็นไหมอันนี้นะครับจะเป็นเรื่องของตัวของรางวัลที่ถ้าหากว่าเรามีการใช้งานตัวแต้ม เอ ซี ครบแล้ว ไม่ว่าจะเป็นการซื้อของในร้าน เอ ซี Shop หรือว่าเป็นการสุ่มกาชาเนี่ยก็จะได้รับของรางวัลกันไปเลยนะครับถ้าหากว่าเราใช้ครบ สองพัน เนี่ยเราจะได้รับสิ่งนี้มา ก็คือจะเป็น accessory ที่เป็นหางของเทลนั่นเองนะครับ แล้วก็ถ้าหากว่าเราใช้จนครบ ห้าพัน จะได้รับเรื่องของ motion ที่เป็นในเรื่องของท่า gliding แล้วก็ถ้าหากว่าใช้ครบ หมื่น จะได้รับ motion ที่เป็นในเรื่องของท่า dash ที่เป็นโซนิกที่แบบเป็นกลมๆนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าหากใครที่ต้องการ motion ท่านี้ก็ต้องมีการใช้งานแต้ม เอ ซี นะครับให้ครบ หมื่น เอ ซี ภายในเดือนนี้นั่นเองนะครับนี่คือส่วนของกิจกรรมที่แบบเป็นการใช้งานตัวแต้ม เอ ซี นะแล้วก็นอกจากนี้นะครับจะมีการได้รับในเรื่องของรางวัลที่เป็นเรื่องของตัวพรีเมียมด้วย ก็คือถ้าหากว่าเรามีการกดใช้งานพรีเมียมไปนะครับแบบ สามสิบ วัน หกสิบ วัน หรือว่า เก้าสิบ วันนั้น เราจะได้รับ Lobby Action เจ็ดหกหนึ่ง ที่เป็น Sonic Tail เป็น สาม นั่นเองนะครับมันจะเป็นท่า emote ก็คือเป็น Lobby Action นะ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นท่าของ Sonic กับ Tail นั่นเองนะครับใครที่อยากได้ไอเทมตัวนี้ก็ต้องมีการกดใช้งานเรื่องของตัวบัตรพรีเมียม สามสิบ วัน หกสิบ หรือ เก้าสิบ อย่างน้อยๆเนี่ยหนึ่งครั้งก็ถือว่าเป็นการผ่านเงื่อนไขแล้วนะครับแต่ว่าของรางวัลเนี่ยจะได้อีกทีนึงนะครับจะเป็นช่วงปลายเดือนตุลาคมเลยนะ ยังไม่ได้ตอนนี้นะครับสำหรับกิจกรรมส่วนนี้ แล้วก็สุดท้ายนะครับกิจกรรมตัวที่ เจ็ด นั้นก็คือจะเป็นกิจกรรมที่ให้เราทำการรีทวิตเตอร์ก็คือทำการรีทวิตเตอร์ของตัวอาโซนิกต้องพูดว่าอะไรนะเป็นการรีทวีตแล้วก็ทำการติดแฮชแท็กตามที่กำหนดเอาไว้นะครับถ้าหากว่ามีการรีทวีตครบ สามหมื่น รีทวีตแล้ว ก็จะได้รับเรื่องของตัวไอเทมที่ใช้สำหรับเปลี่ยนแปลงรูปร่างมาร์กนั่นเองนะครับไหนขอดูมาร์กหน่อยซิ โอเค นี่ก็คือตัวมาร์คของเรานะครับ ก็คือจะเป็นเจ้าตัวกลมๆสีขาวตัวนี้ อันนี้มันจะถูกเรียกว่ามาร์คนะ ซึ่งตัวมาร์คนะครับ ในอนาคตเขาจะมีการเพิ่มระบบที่สามารถเปลี่ยนแปลงรูปร่างของมันได้ ซึ่งไอเทมจากกิจกรรมในครั้งนี้เนี่ย ก็คือเป็นไอเทมที่เราก็สามารถเปลี่ยนแปลงมาร์คตัวนี้ให้กลายเป็นตัวเทลได้นั่นเองนะครับ ก็คือจะเป็นตัวจากโซนิกนะ โดยการที่ให้เราทำการรีทวีตนะครับ แล้วก็ทำการติดแฮชแท็กที่ว่า ngs x Sonic Collab นะครับ ทำการรีทวีตไปอย่างนี้ให้ครบทั้งหมด สามหมื่น รีทวีตนะครับ ซึ่งเป็นการนับจากทุกคนรวมกันเลยนะ แล้วก็นับทั้งสองเซิร์ฟเวอร์ด้วย ก็คือจะเป็นทั้งฝั่งเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นกับฝั่งเซิร์ฟเวอร์ global จะนับอาละวันตรงรีทวีตตรงเนี้ยนับร่วมกันเลยนะครับ ถ้าหากว่าทำการรีทวีตครบ สามหมื่น ปุ๊บ ทุกคนในเกมก็จะได้รับไอเทมตัวนี้กันไป แล้วก็จะมีผู้โชคดีอีก ห้า คนที่จะได้รับอาในเรื่องของตัวแผ่น Blu-ray ดี วี ดี ที่เป็นเรื่องของตัว Sonic the Movie กันด้วยนะครับ อันนี้เป็นของรางวัลส่วนเสริมนะ แต่ว่ายังไงทุกคนเนี่ยก็จะได้รับเรื่องของตัวไอเทมที่ใช้สำหรับในการเปลี่ยนแปลงรูปร่างมาร์คที่เป็นตัวเทลกันแน่นอนนะครับโอเคครับ และนี่ก็เป็นรายละเอียดกิจกรรม collab กับ Sonic นั่นเองนะครับ ก็จะมีส่วนที่เป็น Limited Task การล็อกอินประจำวัน การใช้งานแต้ม เอ ซี การกดพรีเมียม แล้วก็การรีทวีตด้วยนะครับ ใครที่ต้องการเทมตัวไหนเนี่ย ก็อย่าลืมมาร่วมเล่นกิจกรรมในครั้งนี้กันด้วยนะครับ ซึ่งจะเป็นตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กันยายน ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน ก็คือจะกินระยะเวลา สี่ สัปดาห์นะครับ โดยทุกกิจกรรมเนี่ยจะเป็นตั้งแต่วันที่ หนึ่ง จนถึงวันที่ ยี่สิบเก้า เลย แต่ว่าส่วนของ Limited Task นั้น มันจะมีการแบ่งเป็น สาม ส่วน ส่วนละ สอง สัปดาห์ ก็คือจะเป็นวันที่ หนึ่ง ถึง สิบห้า แปด ถึง ยี่สิบสอง แล้วก็วันที่ สิบห้า ถึง ยี่สิบเก้า นั่นเองนะครับ นี่คือกิจกรรมส่วนที่เป็น Limited Task นะ เพราะฉะนั้นถ้าหากใครที่อยากจะได้ได้รับสแตมป์อันไหน ต้องการไอเทมตัวไหนเนี่ย ก็อย่าลืมมาเล่นก่อนที่มันจะหายไปด้วยก็แล้วกันนะครับ อ่า แล้วก็สำหรับในครั้งหน้าก็ได้จะเป็นกิจกรรมส่วนที่เป็นของธีมตอนนี้นะครับ ถ้าหากเห็นตอนนี้ก็จะรู้กันแหละว่าธีมอะไรแล้วเนอะ ก็สามารถติดตามกันได้เดี๋ยวจะมาทำคลิปกันเหมือนเดิมนะครับ อ่า โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่ครับ มาตาเน